ทาง
พี่เบนไปดูให้หน่อย
เอียงไปทางมุกปะ
เออมันเอียงนิดนึง
ได้ยัง
อะไรตรงนี้ด้วยนะ
เอาเอาโอเค กางเกงยีนขายาวชายแบรนด์ล้วนป้ายจิงโจ้ พบกับ ตึง
พี่เมฆดูอะไรเรียงดิเรียงดิ ดู Made in อะไรอ่ะ ดูไม่สิ ดูไหมต้องดูไหมเอาจริง
เม็กซิโก Made in Mexico เขาบอก ใครรอมาเลยจ้า เปิดรีวิวกางเกงยีนชายแบรนด์ล้วนป้ายจิงโจ้ คนถามหาเยอะมากคุณพี่เพราะว่าของเนี่ยมันขาดสต็อกไป เข้าแล้วนะจ๊ะ ใครรอมาได้เลยใครรับตัวรีวิวเอาเลยจ้ะ แป๊บหนึ่งขอ ส่งหาเพื่อนก่อน นักเรียนนักเรียนไม่มีใครมาเรียนหนังสือเลยวันนี้ นักเรียนไปไหนกันหมดคะนักเรียน ยอมเขาเลิกแล้ว หมูยอมแล้วหมู หมูยอมแล้วหมูเลยอะ
เราหรอก
มากยอมแล้วมาก
หมอยาวแล้วมาก
<laughs> ไม่ใช่หมูนะมากยอมแล้ว
งานอะไรคะ
ฮะ
งานอะไรคะ
กางเกงยีนชายจ้า
ยีนแบรนด์
แบรนด์ล้วน มา ใครรอค่ะ เมนยีนยีนขายาวชายล้วนป้ายจิงโจ้นะคะแบรนด์ล้วนแบรนด์ล้วนแบรนด์ล้วนนะ แบรนด์ก็จะมีอยู่สามแบรนด์ก็คือ L L W นะ อุ้ยพี่สวยแต่ว่ารุ่นนี้นะใครยังไม่เคยขายต้องฟังก่อนนะคะ ฟังก่อนเขาจะติดงาน big size มาด้วยงาน big size หรืองานไซส์ใหญ่ๆมาด้วยนะคะ ขอคนที่เข้าใจแล้วก็รับได้อะ ใครรับตัวรีวิวส่งให้ฟรีเหมือนเดิม อุ้ยเนี่ยวาย น้องวายห้าหนึ่งหนึ่งตัวนี้ไซส์หล่อ วายห้าหนึ่งหนึ่ง เอวสามสิบสามสิบเอ็ดได้ นี่ มีน้องน้องน้องม้านะคะหูดูดิสวยอะ ขากระบอกนี่ น้องน้องม้า มีทรงช่างด้วยค่ะเธอกระสอบนี้มีทรงช่างด้วยหล่อๆเลยจ้ะ โอ้มีสองกล้องสามกล้องสี่กล้อง
ป้ายใหม่
อืมสวยมากเลยอ่ะ
ป้าย
กระสอบหนึ่งอยู่ที่ประมาณหกสิบถึงหกสิบห้าตัวค่ะแต่เป็นแบรนด์ทุกตัวเด็กเป็นแบรนด์ล้วนๆเลยค่ะ เอ้ยสวยเห็นไหม เอ้ยสีหล่อจังตัวนี้ ใครรับเอาเลยนะ เฮ้ย ป้ายนี้มาหลายตัวนะ
อืม ปกติไม่เจอ
อืม งานแบบ ลงเมื่อเช้าเลยพี่โอ้โหดำฟอกหล่อมากแม่ เอวนะคะมันจะมีติด big size เอวมาสามสิบถึงสี่สิบบวกนะคะพี่ นี่สามสิบตัวเนี้ย เอวสามสิบหนูก็เจอสองตัวแล้ว ก็คือว่า มันก็จะ ค้าค้าไซส์มานะคะโอ้โหดีทรงช่าง มีติด big size คือไซส์ใหญ่คือไซส์สี่สิบบวกบวกด้วยแบบใหญ่ๆบึ้มๆของคนรับได้ นี่
มีตัวนี้สวย
ทรงบอลลูนปะ สีสวยค่ะ
ไม่ได้เลย
ป้ายหนังป้ายหนัง แป๊บนึงขอดูก่อนเพื่อนมายัง
ป้ายอะไรคะ
เพื่อนไม่มา ป้ายจิงโจ้ค่ะจิงโจ้ ไม่มีคนเห็นไลฟ์เราเลยอะ ทำไงดี
แต่ตัวรอออกกล้องเลยนะพี่นะ
ห้าพันห้านะคะห้าพันห้าขอป้ายหน่อย
แต่ตัวรอออก
หกสิบถึงหกสิบห้าตัว นี่ ว้าทรงช่างอีกแล้วนี่ตัวนี้เอวใหญ่เห็นไหม ขอคนที่รับได้นะคะ เฮ้ย เออฉันได้ทรงช่าง พวกทรงช่างต้องลุ้นนะพี่ เพราะว่ามันจะไม่ได้แบบเป็นกระสอบทรงช่างล้วนนะ นี่ ทรงช่างก็จะมีให้ลุ้น
ห้าหนึ่งสี่
อ่ะ ตัวนี้ห้าหนึ่งสี่หล่อๆเลยครับ ห้าหนึ่งสี่ นี่ ป้ายหนัง อุ้ยสวยอะพี่สีสวย สภาพค่อนข้างดีนะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่พวกยีนอะพี่ เอาจริงๆนะ ขาดขายได้นะ เขาก็จะแบบดูเซอร์เซอร์ นี่อันนี้เอวสามสิบ แบบเซอร์เซอร์อะได้นะ
ห้า
เอาห้าหนึ่งหนึ่งเอวสามสิบอุ้ยเห็นปะ มันก็จะมีพี่มีคาคาเอวไปสามสิบ สามสิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ ไปจนถึงสี่สิบบวกบวกไปเลย สี่สอง สี่สี่ แล้วแต่
ดำมับ
โอ้
รหัสอะไรครับพี่
มันไม่ใช่รหัสค่ะ มันเป็นป้ายค่ะ เอาป้ายมา
ป้ายครับเหมียว
มันคือป้ายค่ะ ป้ายจิงโจ้ค่ะ ลูกค้าแคปไปเลย แคปไปเลย ไม่ต้องรหัสนะคะ ป้ายค่ะ ป้ายเลย ป้ายจิงโจ้นะ
โอ้เข้มมากเลย
สีเพี้ยนมากเลยอะ
โอ้ ตัวเนี้ยเอวประมาณสามสิบแล้วคือสวยมาก ดำสนิทนี่ ยังสวยอะพี่ ตัวนี้เลิศมากใหม่เลย นี่คือสีแบบไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ยหล่อๆเลยครับ สีเข้มๆหล่อๆแบบทรง ทรงสวยๆเลยอะ คือพี่เอาไปคัดแยกนะ เพราะมันจะมีสามแบรนด์นะคะ มันจะมีสามแบรนด์
อืม สวยนะ
อืมโอ้ยสีนี้สวยอะ ขาวอะ จริงผู้หญิงใส่ได้นะ อันนี้หญิงลี หญิงลี หญิงลีป้ายหนัง โห น้องแรงป้ายนี้ นี่ ป้ายสวยๆ จะเต็มๆเลยค่ะ
นี่อะไร
หนึ่ง ห้าพันห้าพี่ ห้าพันห้าร้อยจ้ะ ห้าพันห้านะ รับได้นะ หกสิบถึงหกสิบห้าตัว
อืม
รับตัวรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลย ได้ทุกตัวเลยค่ะ อุ๊ย ป้ายนี้ใหม่แล้วเธอ ทดสอบนี้ สวยอะ
เป็นหนัง
เสียไม่เอา เสีย เมื่อคืนเสียบอกเสียอยากได้แหละ เสียเพิ่งเปิดยีนไปใช่ปะ อืม
อืม
เนี่ย สีดำและป้ายสวยๆเลย โอ้สวยสวยสวย
บอกว่าเดี๋ยววันนี้ทำงานเสร็จแล้วก็จะแวะมาดูว่าทันป่ะ ทำรอยอ้าวยังไม่เอาออกโอ้โห
เอาละ
บอกว่ารอรอมาถามว่ายังไม่เอาออกไปอีกเหรอโอ้ยตัวนี้พอดีเบนเลย
รอฉันรอเธออยู่
ตัวนี้พอดีเบนเลย
หุย พี่เจน
เกินไป
นี่อุตส่าห์ว่า <laughs> เจอพี่เจเจอเนื้อคู่
เกินไปนั่นก็เกินไป พี่ก็สูงพอๆกับมุกนะเผลอๆสูงกว่ามุกด้วย
ไม่ใช่ก็มันไอ้นี่มาพอดีเลยไง
ตัวนี้สวยอะ บ้านไอดีด้วย
เออสวยอะเธอ
ไหนออกไม่ได้
ใครอะ
เนาะ
มาเหรอ มารวยเหรอ
มันเลยจ้องจะออกสองวัน
มารวยไม่ได้นะลูกอย่าไปทำเขาลูก
จ้องจะซวกอยู่สองวันเลย
ออกไม่เป็น ถ้าอยู่นี่สักสามวันก็น่าจะหมดแรงเหมือนกันอ่ะ
ไปไหน
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยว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  ตอนเย็นในนี่ไงพี่ ตอนเย็นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเปิดประตูนี่แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเปิดไฟนี้มันจะบิน
ดูดิ
เมื่อวานก็ลืม
ป้ายสวยอะ
ว่าจะทำแล้วลืม โอ้ตัวนี้เข้มมากเลยนะ
ห้าศูนย์ห้า
แรง
อืม ก็คือแบรนด์อะพี่พี่ไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลยก็คือพี่ได้แน่ๆนะคะ เนี่ยทรงก็สวยด้วยแต่กระสอบเนี้ยสวยนะทรงทรงสวยอะเหมียวเหมียว แล้วก็ไซส์ก็ไซส์ก็กำลังดีนะ
เออสวยว่ะ ผ้าดีด้วย
เนี่ยดูดิ โอ้ เลิศเลิศเลยแม่ เฮ้ยมีสีนี้ด้วยอะ เอ้าเหนียวเดี๋ยวก่อน เหนียวเองไม่ต้องอันนี้สิ เนี่ย มันคนละไอ้นี่กันอยู่แล้วนะมันก็ต้องได้สามแถวถูกไหมเนี่ย เนี่ยหนึ่งใช่ไหมแล้วก็สองเนี่ยแล้วก็สามสิ เออช่างเอาไว้ข้างล่างไว้กับไอ้นี่ก็ได้ แต่อันนี้มันมีสามแบรนด์ไงทุกรอบเราก็แต่โยก็ทำอย่างนั้นนะ
เรียง เรียงมาห้าหกเจ็ดแปดสิบคลิปแล้วเหนียว
เหนียว
บอกแล้วไม่ฟังบอกแล้วเคยบอกแล้ว
อืมเนี่ยเห็นปะมันมีสามสามแบรนด์ไง
เบนไม่บอกแล้ว
โอ้ทันปะเนี่ย เออ อืม อุ้ยแต่สวยพี่
เออพี่บอกเหรอ
ใช่ผมรีวิวไงไม่มีไม่มีคนบอกไงก็เลยเนี่ยแหละแบบนี้แหละผมไม่อยู่จะเป็นแบบนี้แหละ
เนี่ย เอวสี่สิบบวกก็มีนะคะ เอวสี่สิบบวกนะ
อันนี้เอาไปห้าสิบ
ไม่ถึง
เอาไม่ถึง
กระสอบเท่าไหร่
เนี่ยที่หนูแจ้งนะพี่ห้าพันห้าที่หนูแจ้งว่ามันจะติด big size เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีติดมาบ้างพี่แต่ไม่ใช่ว่าทั้งกระสอบหรือว่าครึ่งกระสอบคือมีติดมาบ้างนะคะ เอาไปโชว์แขวนโชว์หน้าร้านก็ได้นี่ เอาไปแขวนโชว์เอาไป เป็นแบบว่าสัญลักษณ์ว่าเออร้านเราขายกางเกงยีนก็ได้นะ หรือไม่เอาจริงๆอาจจะมีคนไซส์แบบเนี้ยพี่ไซส์ใหญ่ๆมีนะ เขาอาจจะหากำลังหาเนื้อคู่เขาอยู่ก็ได้ สวยจ้ะ ใครรับยังเนี่ย
อืม
ทันไปหมด รับไหมมีใครรับไหมรับพิมพ์รับมาได้เลย
เอวหล่อเนี่ย
เออ ให้น้องเรียงให้นะคะ
หยุดล้อ ยาว โอ้โหที่เอารุ่นเดียวกระเป๋าเล็กมาไว้ทำไมไม่
แป๊บหนึ่งนะ น้องกำลังเรียงผ้ากันอยู่พี่
รุ่นเดียวกัน
ใครจะรับกระสอบรีวิวนะคะแจ้งมาเลย ก็จะเป็นสามแบรนด์นะคะ
มันอยู่แล้วก็เป็นอย่างนี้ มันอยู่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ พอไม่บอกก็จะเป็นอย่างนี้
ลูกพี่ลูกน้องเหรอ ได้กี่ตัว
ใช่ครับ
เอานี้เอานี้ตรงกลางก็ได้
อ๋อนี่ก็มี
อันนี้ไว้ตรงกลางนี่
มีแค่นี้เหรอ อืม
กลาง
เอาเพิ่มไปอีกดิ
มีไหม
นี่เอา
L W L L W E
อืม
ถ้าไม่มีเป็นเอานี่ใส่ไปเลยเออ เอาใส่ไปเลย ห้าหนึ่งหนึ่งมากเลย ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหล่อๆเลยจ้ะ เนี่ย
มีตัวแล้ว เอามาห้า
ผ้าร่มมีป้ายอะไรมั่งคะ
เออนกแก้วส้มใหม่ เจ อาร์ มีสามป้ายนะผ้าล่ม
เอาอะไรใส่ตัวเหนียวมีไหม
ยัง โอเคอ่ะ
ได้แล้วเหลืออีกตัว
ใครชอบ กางเกงยีน แบรนด์ล้วนมาทางนี้ นี่นะคะมันจะเขียนอย่างนี้นะ หกสิบจริงๆป้ายเขียนหกสิบห้าแต่เราจะเผื่อไว้ที่หกสิบถึงหกสิบห้านะคะ นี่เลยอ่ะ กระสอบละ ห้าพันห้าร้อย นะคะใครสนใจแคปหน้าจอนะคะช่องทางการติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ทักมาคุยกับน้องแอดมินได้เลยจ้า
แต่สีแดงครับหล่อๆเลยเนาะ
เครียดกับสีมากเลย
อืม
สีแบบ
โอ้โหยิ่งส่อง
นั่นคือไม่ใส่ฟิลเลยนะพี่เจน
ส่องไปหาป้ายยิ่งหนักเลยยิ่งน่ากลัวเลย
เออสีคนละสีเลยเนาะ อ่ะ โอ้พี่มาแล้วนะเอ้าเหมียว ใครรอกางเกงยีนแบรนด์ล้วนป้ายจิงโจ้ลงใหม่แล้วนะคะพี่มีสามแบรนด์ลีรีวายแรงเลอร์นะ นี่นะ ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะคะหกเฮ้ยเมื่อก่อนขาย หกพันห้าร้อย พี่ตอนนี้จัดโปรให้แค่ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ